ระหว่างนี้ก่อนตอบข้อซักถามนะครับ ผมจะทำการเรียกแถวทั้งหมดมาอยู่ณแถวนี้หนึ่งครั้งนะครับ
พลเรือโท ชุมพล วงศ์เวคิน ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
ขอเชิญให้เกียรติตรวจแถวของทหารเกียรติยศต่อไปครับ
ท่านผู้บัญชาการ ทัพเรือภาคที่สอง ท่านมาเยี่ยม กำลังพลทุกคนที่ ปฏิบัติงานอยู่ใน ทัพเรือภาคที่สองตกด้านใต้นะครับ บ้านอีกหลังหนึ่งของผมเนื่องจากว่า ได้เคยมาใช้ชีวิต แล้วก็รับราชการอยู่ในพื้นที่นี้ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สองครั้งด้วยกัน ในครั้งแรก เมื่อจบการศึกษาใหม่ๆก็มีโอกาสได้มาปฏิบัติราชการใน เรือต่อสิบห้าในตำแหน่งต้นเรือแล้วก็มาปฏิบัติราชการอยู่ใน มลต และที่สองต้องถือว่าเป็นหน่วยกำลังสำคัญนะครับซึ่งหมายรวมถึงหน่วยดูแล รักษาอธิปไตยความมั่นคงของชาติทางทะเล แต่พวกเราต้อง ระลึกไว้เสมอว่า ในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบตามกรอบแผนตามแผนการป้องกันประเทศทางด้านใต้ จะเห็นว่าเพื่อที่จะ รับสถานการณ์ได้ถ้ามันเกิดเหตุรุนที่จะสามารถที่จะรับสถานการณ์หรือเผชิญภัยคุกคามสำคัญ ของพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้สองนั้น สามารถปฏิบัติกิจลุล่วงไปได้อย่าง ในยามสงบ ในยามเหตุการณ์ปกติดูแล ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลฐาน
การทัพเรือภาคที่สอง กองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง ฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สอง หน่วยบินเฉพาะกิจกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง กองพันสารวัตรทหารเรือที่สามกรมสารวัตรทหารเรือ หน่วยปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษา
หัวหน้าชุดถอดกำลังพันทัพเรือภาคที่สอง
เรือโทปรเมศรักษัตริย์หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษกองเรือปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สอง
นาวาตรีสุบเดชแก้วในหินผู้กำกับการเรือหลวงสงขลา
คลื่นลมแรงหน่อยนะ ก็ เดือนครับแล้วก็จะหมุนเวียนไปไปเยี่ยมกัน